สวัสดีครับ FC นะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ โอ้ หลายคนนะครับนะ คอมเมนต์มาบอกว่ารีวิว 6 ล้อคันใหม่ของช่างเขียวให้หน่อยนะครับ เอามาจอดอยู่นี่พอดีพี่น้องนะ อยู่บ้านครับ ตอนนี้อยู่บ้านนะครับ <laughs> ถังน้ำมันนะครับนะ รุ่นเก่านะครับ โอ้ ตามสภาพพี่น้องนะครับ จัดมาเท่าไหร่ก่อนลูกพี่ จัดมาเท่าไหร่ก่อน 17 เจ้ เอามา 17 หมื่นเนอะพี่น้องนะครับ คันนี้นะครับนะ ตาเหลี่ยมครับ ตาเหลี่ยมนะครับ เจ้า FC นะครับ หัวนอกพี่น้อง จัดซีนอก เครื่องนอกครับ มีปั๊มลม ปั๊มลมนี่สะใจมากเลยนะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ชุดปั๊มลมนะครับ เข้าเกียร์เบรกอยู่นี่หมดนะครับ เกียร์ ระบบเกียร์ทำใหม่นะครับนะ เกียร์ก็เปลี่ยนลูกใหม่แล้วพี่น้องครับ ลูกเก่ามันไม่ไหวนะครับนะ เปลี่ยนมา 20,000 กว่าเลยครับ ยกขึ้นลูกใหม่ดี อะไหล่มันหาง่ายครับ ตัวนี้นะพี่น้อง อะไหล่ตัวนี้มันหาง่ายนะครับ โอ้ อุปกรณ์อย่างเนี้ยนะ โอ้ย อันเนี้ยเลย <laughs> เอาหัวเก๋งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอา โอ้ หัวเก๋งใช้ได้นะครับนะ กระจกก็ติดผ้าเทปนะครับนะ กันร่วงนะพี่น้องนะครับ เนี่ย ตามสภาพครับ ตามสภาพนะครับ ราคาซื้อมา 17 หมื่นนะครับ เอา
มาอีกแล้ว แสน
140,000 เจ้
ส่งมาให้อีกแล้ว
ส่งมาให้อีกแล้วมา ซื้อแล้วว่าเนี่ย <laughs> มาซาโพด <laughs> เอานะครับ พร้อมกับชุดบังลมนะพี่น้อง โอ้ เอานี่ติดหมวกแก๊ปให้ครับนะ เดี๋ยวหาหมวกแก๊ปมาใส่ให้นะครับนะ โอ้ รถคันนี้มันหล่อ 100 เมตรเด้อพี่น้องนะครับนะ
รุ่นเดียวกันนี่ละ แต่ว่า
สีก็คุคุพังๆ ตามกาลเวลานะพี่น้อง นี่สีเก่าสีเดิมนะครับ <laughs> มีคิตตี้ด้วยนะครับนะ โอ้ มีฮอดคิตตี้มาที่เดียว เอานะครับ เดี๋ยวช่างเขียวมา เดี๋ยวจะดำหัวให้ดูนะครับ ยกหัวให้ดูนะพี่น้อง เอาเรามาดูโจทย์เราก่อนนะพี่น้องนะครับนะ โจทย์เราจอดอยู่นี่ครับ ลดราคาให้แล้วนะครับนะ อยากได้ก็มาเอาเลยนะครับนะ เจ้าคันที่หนึ่งนะครับนะ ช่างเขียวบอกว่าอยากขายคันนี้ออกครับนะ หรือจะอยากได้ต่อคันใหม่นะครับนะ เซียนไม้ยูคานะครับ เซียนไม้ยูคา เซียนอะไรก็ที่ใช้รถคีบนะพี่น้องนะครับ ที่ใช้ยกขึ้นกับ 6 ล้อนะครับ อีแตนอย่างนี้นะครับนะ เพราะช่วงตัวนี้มันขึ้นอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตร 40 3 เมตร 50 นะครับ นะ มาเอาไปพี่น้อง มาเอาไปนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามาเอาจริงๆ ก็จะทำความสะอาดให้ครับนะ จะล้างให้แล้วก็ตรงไหนสีที่มันถลอกก็จะเก็บสีให้นะครับ นะ มาเอาพี่น้องนะครับ รถใช้งานมา 3 ปีนะพี่น้องนะ แต่ว่าชุดบูชชุดอะไรก็ดีๆ อยู่นะครับนะ ใช้งานได้อีกยาวๆ นู่นแหละนะครับ พี่น้อง มาเอาครับ เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย ทอวานบ่ 200,000 พี่น้อง 200,000 นะครับ นะ 200,000 มายกเอาไปเลยพี่น้องครับเนี่ย เอาเครื่องมาใส่แล้วก็วิ่งเอาไปเลยนะครับนะ 200,000 ไม่รวมเครื่องเด้อพี่น้องนะครับนะ นี่ มาเอาครับ มาเอานะพี่น้องนะ นี่
ได้เครื่องพร้อมกับ 250,000 นะ
เออ เครื่องพร้อมกับ 250,000 บ่ เออ พร้อมเครื่องกับ 250,000 พี่น้องนะครับนะ ว่าแต่ว่าไปซื้อเอาเครื่องเอาใหม่นะครับพี่น้องนะ เออ เอาตัวเปล่านี่แหละไปรวดนะครับ คือเครื่องก็ไม่เกิน 30,000 40,000 หรอกพี่น้องนะ เครื่องโกลเด้นโบหรืออะไรก็ได้นะครับนะ ที่มันถูกๆ หน่อยนะครับ ที่ให้กำลังแรงม้าที่มันสูงๆ นะครับ เครื่องจีนเครื่องอะไรก็ว่าไปนะครับ เออ นั่นแหละ เยอะแยะพี่น้อง เยอะแยะไปนะครับ ราคาก็สบายสบายกระเป๋านะครับ ให้พลังแรงม้าที่สูงนะครับ มาเอาไปพี่น้องนะครับนะ สำหรับเจ้าคีบคันแรกนะครับนะ ระบบรั่วซึมก็ไม่ค่อยมีนะครับนะ เปลี่ยนโอลงโอลิงให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เก็บให้ใหม่หมดแล้ว ตัวนี้บอกเลยว่า คอนโทรลไฮดรอลิกนี่นิ่มมากเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับ แรงทั้งแรงทั้งนิ่มนะครับ ดูเอาเลยนะครับ สนใจก็โทรมาพี่น้องนะครับ 061-363-4229 ครับ 061-363-4229 นะพี่น้อง มาเอาไปเลยครับ ไปคีบอ้อยตอนนี้เลยก็ได้นะพี่น้อง เปิดราคาแล้วนะครับนะ 200,000 บาทนะครับ สำหรับเจ้าคีบคันแรกนะครับนะ ลดราคาให้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าอยากต่ออีกคันใหม่นะครับนะ อยากต่อคันที่สี่แล้วนะครับ นี่ เอา มาเอาเลยพี่น้องนะครับนะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็มาเอาเลยนะครับ ที่อยู่ก็อยู่บ้านหนองตะกร้านะครับ หมู่ที่ 1 เขตเทศบาลหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับนะ เข้ามา ถ้ามาจากทางเส้นขอนแก่นครับ ก็ก่อนถึงร้านละพินอะไหล่ยนต์นะครับ ก่อนถึงไอ้ตรงร้านยางนะพี่น้อง ก็จะมีศาลานะครับ นะ ศาลา ตรงศาลาก็จะมีทางแยกเข้ามาครับนะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงมาเลยครับ ตรงมาประมาณสักเกือบๆ โลนั่นแหละพี่น้องนะครับนะ ก็จะมาถึงตรงนี้นะพี่น้องนะ นี่ มาถึงตรงนี้แหละพี่น้องนะ สังเกตนี่ประตูตรงนี้นะครับนะ แล้วก็เห็นหลังคาอู่ แล้วก็เห็นเจ้ารถคีบจอดอยู่นี่เลยนะครับ เข้ามาง่ายพี่น้อง เข้ามาง่ายนะครับนะ ใกล้ถนนใหญ่นะครับ มาเอาครับพี่น้อง มาเอานะครับ ระบบถือว่าคันนี้สุดยอดนะครับนะ เจ้าคีบคันแรกครับนะ คีบเร็วคีบมันนะครับคันนี้นะครับนะ เอาไปทำเงินพี่น้องนะครับ คีบรับจ้างก็ได้ตันละ 100 นะครับ เอามาเอาไปพี่น้อง มาไปดูหกล้อกันต่อนะครับ ไล่ดูให้ละเอียดสักหน่อยนะครับ นี่ครับ มาดูกันต่อนะครับ ใส่ได้ก็ 7 ตัน 8 ตันได้แน่นอนนะครับนะ ขนาดยังไม่ได้เสริมคอกนะครับ ตัวนี้นะ เออ ท่านได้พอ 10 เที่ยวไปลูกพี่ 10 เที่ยวไป ได้แล้วมั้ย โอ้ ฟาดเงินแสนเอาตัวนี้
ได้บ่เต็มหลักจักเที่ย เทื่อละ 9 ตัน 10 ตัน
โอ้ย คันเขาเจ้าตัดเป็นมัดก็สิฮอดอยู่นะ นี่เขาเจ้าตัดเป็นตันเนาะ มันก็สิไปยกร่วมกันก็บ่ได้ไป อ่ะ พี่น้อง แชสซีก็ถือว่าดีๆ อยู่นะครับนะ โอ้ ใช้ได้ยาวๆ นะครับ พวกนงพวกแหนบก็ยังไม่ล้มยังไม่แตกนะครับ แหนบนะ เออ ถือว่าใช้งานได้อีกเยอะเลยนะครับนะ เอา นี่ยังไม่ใช่เพลา F นะพี่น้องนะครับนะ ปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเพลา F ให้นะครับ แหนบก็ยังดีครับนะ ยังเรียงตั้งกันดีอยู่นะครับ ตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรก็ยังสภาพดีนะครับ โอ้ เอาตามอายุตามเวลาละพี่น้องนะครับ พื้นไม้ก็ <coughs> ถ้าจอดตากฝนอีกปีหนึ่งก็น่าจะผุแล้วครับนะ <laughs> เอา น่าจะทำโรงเก็บนะครับนะ ปีนี้นะ สำหรับช่างเขียวนะครับ โอ้ ยกหัวบ้างนะ ยกหัวบ้างนะ เอ้ย นี่คือแน่นอนแต่ว่า ไม่ฮ้องไหม <laughs> เอ้ย เฮ็ดดีแต่ว่า เฮ็ดดี เฮ็ดดี <laughs> ไม่ฮ้องไง เออ เออ เฮ็ดดี เฮ็ดดี <laughs> เอา พี่น้องรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อนะครับ ว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องอะไรพี่น้อง ผมไม่เห็นตัวเลขครับ ไม่เห็นรหัสนะครับนะ แต่เขาว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่อึดมากทนมากครับ โอ้ย พุ่นนะพี่น้อง
77 เนี่ย 177777
17777 มันมา มันบ่เห็น
บ่แม่น
อยู่ตรงนั้นมีวะ อยู่ตรงนั้นมีวะ
เอ๊ะ
อันละ อยู่รออันละ นี่ มันซื้ออยู่ซื้อนี่ มันลึบออกแล้วนี่ นี่ นี่ มันลึบออกแล้วนะพี่น้องนะ
เออ มันมีอยู่สองหนึ่ง
เลยไม่เห็นรหัส เอ๊ะ ไปเบิ่งดู
แต่ว่าจะได้เหลือ
2777 บ่
นี่ภาษาอังกฤษตัวหน้าสองตัวนี่แล้วก็ตัวนี้ภาษาอังกฤษสองตัว แต่เก่งหยังแก แต่ว่าเหยียบบ่ดีเด้อนะ
เหยียบดีอยู่ แต่ว่าดอกซึมตามอายุกัน
โอ้ย รถ 40 ปีเลยไหม
เออ
เหยียบข้อคนครับเลยไหม
เนี่ย ฮาดตัว
แต่สมัยรุ่น 115 กับ 117 เนาะ ฮีโน่ 17 แม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเขาอีซู 115 เออ คากันปีนั้น
คากันปีนั้นแม่นบ่
แต่สมัยใด
ขึ้นมาดึงใส่กันน่ะ
แต่สมัยเป็นบ่าวน้อยอยู่เนาะ
โอ้ แต่ว่าหน้าเสียมันงามอะเนาะ ฮีโน่แหม หน้าเสียมันงามว่ะ
มันก็ตามอายุการใช้งานของมันล่ะ
ไหนอันไหนสายอันไหนมันล้นออกอะ
สายอะ
เออ
ก็มีอะ
สายพันธุ์
ตัวเราจากนี่ดิ
โอ้ เนี่ยจะลองนี่ดิ
นี่ช่วง โอ้ พูดอะ กระปุกมันอยู่พุ่น เป็นน้ำกระเจ้าถามซื้อนี่ว้าว
เอ้ย ถามซื้ออีก โอ้
ใส่บ่หนังว่าซั่นว่า
เออ
ใส่ขายบ่ว่าซั่น
เออ
โอ้ย หาไม่ว่าไม่ห่างซ้ำ มันน็อตขาดแล้วว่ะ
เออ
เนี่ยน็อตหลุดจากแท่นเครื่องเนี่ย
เออ มันอยู่พุ่นบ่ค่อยได้ใช้งานเนาะ อยู่นี่มันใช้งานดูเนาะ
มันขาดแล้วเนี่ย นี่ เห็นบ่เนี่ย สองตัวนี่ เนี่ย ตัวยึดไว้เนี่ย นี่มันขาดนี่ นี่
เอา เห็นบ่พี่น้อง เอาเนี่ย
ขาด พูดอะ เบิ่งว่ามันเสียงอีหยัง กึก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 มา
เนาะ
เร่งแฮง เออ มิดไป แล่นแฮงมิดซีรีส์ คนบ่จอด กึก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  หยังอีกเนาะ ซองแล้วซอง <laughs> เอาเบิ่งมาเช้า โอ้ย พูดอะ หากันกับมันข้านหน้าพุ่นเนาะ กระแทกกับข้านหน้า เพราะมันดังกึกกึกกึกเลยแม่วะ
เอา ไป ไปดีเขาก็ได้
เงือดไหลไป
เอา ไปพี่น้องนะ
ไปทำงานต่อ
สู่หน้างานเจ้าคีบสูบเดียวต่อครับนะ ลุยกันต่อนะครับ ยังอีกยาวๆนะครับ ปีนี้นะครับ ให้ดูแล้วเด้อพี่น้องนะครับ รีวิวให้ดูแล้วนะครับ ราคาก็จัดมา 17 หมื่นนะครับนะ ตามสภาพครับ ตามสภาพนะครับนะ เจ้า FC ครับ 117 แรงนะครับ
บ้านห้องบ่ได้ บ่มีดอก
เอาโอเคครับ คลิปนี้ไปแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ